หลังขึ้นหลังลง เราก็ตาย
มันคล้ายๆ กันเหมือนกัน เหมือนกันกับเรา
เหมือนกันกับเรานอน
เฮาก็เล่นนิ้วเล่นหยังไป
เล่นขึ้นมา
แม่น คือกัน
ต้องรีดให้มันสุด อย่าไปเฮ็ดจุดๆ ไว้ มันก็เหมือนเราไล่ลม
แม่น
มัน ถ้าคุณรีดไม่ออก มันก็ค้างๆ ค้างๆ
อั้นอยู่นะ อั้นอยู่นะ
ใช่
เวลาเราจับเราก็ต้องจับแบบให้มันถนัดมือเรา
แม่น
จ้า
เอะ
แล้วเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวให้ข่อยก่อน ขึ้นพร้อมกันบ่ได้ ไอ้นี่ใช่ไหม คันพูดถึงว่าถ้าคนเขาเส้นมันตึงมันเฮ็ดบ่ได้ เฮาบ่ต้องเฮ็ดทางนี้ จับเขาดึงขึ้นจั่งซี้เลย แขน แล้วก็นวด ยกใส่นี่ พอ แต่บัดนี้ถ้าเฮาสิเน็ก เฮ็ด เขาเฮ็ดได้แม่นบ่ ข้อศอกตรงนี้ หน้าศอกเฮานี่ เน็กในหม่องนี้
เน็กตรงนี้
แม่น เน็กลงไป เน็กลงไป มันสิมีแฮง ถ้าเฮาก็ต้องได้นำ มือข้างนี่ นิ้วเฮา เฮาสิอยู่ในเส้นสะบักนี่แหม เส้นสะบัก แม่น
เส้นรอบสะบัก
แม่น เด็ดขึ้น แค่นี้พอ เจ้าลองดู
นี่นะ
ไม่ต้องทำ แม่น
กด
เน็กลงไป กดลงไป มือข้างนี้กด เส้น อันนี้กะดัดแหน่จักหน่อย ดัดแอนลงมาแหน่จักหน่อย แม่น อย่าเฮ็ดค้างไว้โดน เพราะว่าหาลางคนน่ะ คือข่อยเว้า มันสิเป็นคือเส้นมันตึง
อย่างนี้ไม่ได้ ต้องค่อยๆ ทำเขาใช่ไหม โอเคค่ะ อันนี้คือท่า
ท่าที่เขาแบบงอ
งอแขนไม่ได้
งอแขนบ่ได้
แล้วก็นวด
เฮานวด เฮานวดขึ้นมาแบบนี้ นวดข้างนี้ แล้วก็เอาข้างนี้ขึ้นไปก็ได้ แล้วก็ค่อยดึงแบบดึงแขนเขาแบบนี้นะแม่ คือเฮากายภาพยำบำบัดนี่จักหน่อยนี่ เออ แบบนั้น
โอเค
ก็พอ บัดนี้เฮาก็มานี่ นวดแบบนี้ นวดไทยจบคือกันก็เป็นแบบนี้ จบเหมือนกันหมดเลย ไล่ๆ มาตามเส้น เสร็จปุ๊บ เอาแค่นี้ เวลาเขาจบบ่เอาเด้อแบบนี้ เขาเจ็บ
อืม
เอาแค่สาม
หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม ข้างละสาม พอ ส่ำนั้น
ยามเคาะหัวนะ ให้มันตอกๆ เด้อ อย่าเป็นโคก
มันเจ็บ
เออ
แม่น แม่น แบบนั้นล่ะ
ถ้าจะเคาะหัวลูกค้าน่ะ เราต้องเคาะให้มันเหมือนป๊อกป๊อกป๊อก
แบบนี้เลย
นั่นล่ะ แบบนั้นล่ะ มันสิมีแฮง
แล้วก็ลงมาข้างๆ
แม่น แล้วก็ทุบหลังจักหน่อย แล้วก็
ครอบ
แบบนี้ใช่ไหม
แม่น ครอบแบบนั้น แล้วก็ปาดแบบนี้ฟินิชค่ะ
แล้วก็
ขอบคุณค่ะ แบบนี้ โอเค
โอเค